วันนี้มาเอา
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บคะน้าที่ปลูกเองในกระถางค่ะ กำลังพอกินเลยนะคะ จะนำไปผัดใส่เนื้อทานกับเด็กๆค่ะ พร้อมแล้วไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ หยอดเมล็ดลงกระถางก็เกิดอยู่นะคะ เป็นผักปลอดสารค่ะ วันนี้ก็จะเอาไปผัดใส่เนื้อนะคะ นึกอยากจะทานอาหารไทย แต่ว่าเครื่องปรุงไม่มีนะคะ จะเอา เครื่องปรุงของเกาหลีแทนค่ะ บ้านนี้ไม่ได้ทำอาหารไทยบ่อยก็เลยเครื่องปรุงไม่มีนะคะ ก็มี แต่ที่เราทานทุกวันค่ะ ก็จะมาดัดแปลงใช้ทานกันค่ะ สาเหตุที่ไม่ได้ทำอาหารไทยทานบ่อยก็เพราะว่าที่บ้านเขาไม่ทานอาหารแปลกหน้าค่ะ
จะทำผัดคะน้าใส่เนื้อวัว
พอทำอะไร แปลกๆเขาก็จะไม่ทานด้วยนะคะ ต้องได้ทานคนเดียวค่ะ
เราปลูกเองค่ะ
หรือว่าแม่จินฮีทำอาหารไทยไม่อร่อยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะผัดคะน้าใส่เนื้อวัวนะคะ ก็นำเอาเนื้อวัวมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนำกระทะมาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็นำเอาเนื้อที่เราหั่นมาผัดให้สุกค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปผัดด้วยนะคะ ผัดจนเนื้อหั่นแล้วก็ใส่พวกเครื่องปรุงต่างๆลงไปค่ะ สำหรับเครื่องปรุงของเราก็ ใช้
คะน้า
เครื่องปรุงรสของเกาหลีนะคะ
ที่ปลูก ที่ออกสุกแล้ว เราจะผัดก่อนนะ ผัดให้สุกก่อนแล้วค่อยนำคะน้าลงไปผัดนะคะ วันนี้นึกอยากจะทานอาหารไทยค่ะ 태국음식 เครื่องปรุงรสนะคะ คาชิตะเราใช้ คาชิตะแทนเครื่องปรุงรสนะ น้ำตาลนะคะ หมดนะคะ เราสามารถดัดแปลงทำทานได้เลยค่ะ ขอให้มี ขอให้มีผักไทยนะคะทำ อร่อยเหมือนกันค่ะ เราก็จะโรยงาป่นลงไปด้วยนะคะ งานะคะเพื่อความหอม หอมหรือยัง หอมหรือยังสิลูกเตรียมสิคะ โอลีโกทังนะคะ ใส่เหมือนคล้ายๆกับน้ำเชื่อม โอเค
อาหารเที่ยงของเราวันนี้ก็เป็นเมนูผัดผักคะน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆด้วยกันนะคะ
ทุกสูตรทำค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
แล้วแม่ง
ทำอาหารไทยในเครื่องปรุงของเกาหลีนะคะ
แล้วถ้าแม่งมันมัส
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ